อยู่ไหนรถกวินอยู่ไหนไปไป โอ้โหอยู่ตรงนู้นเลยเหรอครับอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไหนเดินยังไงเดินยังไงต่อ เอาไม้เทนนิสไปด้วยเหรอ สกปรกครับไป ไปดูไปดูไปดูคุณปู่อยู่ไหน ไปแล้วไปแล้วไปครับไปครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กราบด้วยนะครับกราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กราบด้วยนะครับกวิน
กราบครับ
กราบยังไง
กราบพระกราบพระยังไง
กราบยังไงครับ
กราบพระทำยังไง
กราบยังไง
นะโมตัสสะกราบพระทำยังไงเออกราบพระกราบดู
กราบ กราบกราบนะ
กราบพระกราบอย่างนี้กราบอย่างนี้
กราบยังไง กราบ ครับเก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ
เย็น เย็นชื่นใจ กัดอีกกัดอีกกัดกัด อ่า อืม อืม ตะวันตะวัน ตะวัน ตะวันเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ